สวัสดีครับ
พอแล้ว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 
พบกับเราช่องน้องมีชัย นะครับ วันนี้มีขโมย ขโมยมากินผลไม้ หมดไปสามตะกร้าแล้วเด้อ
ยายขายไม่หมดคืน
ดูดู ดูตะกร้ายายแตกเด้อ
ประกาศก็ได้นะ
หวาน
ไหน ประกาศก็แม่สิพักไป เดือดกินเลยเนาะ
วันนี้ แม่แม่ๆท่านไหนมาเหมาให้เนี่ยทำไมยืนกินแบบ ชิวแท้
หวานกระตา
ชิวกว่าหมูแท้
เราทำนายยายขายบ่ให้ได้กินหลาย
อืม ยายขายไว้เป็นนี่หลาย เปิดประตูมากินเองเลยวันนี้
พี่ใจ มันดีพี่จอยพี่จอยขึ้นพอที่คุณ
กินน่ะได้ขอเขาหรือยังเยอะ ขอยายยัง
ขอบคุณยายก่อนวะขอบคุณครับน้อย ตักกินมาสวย โอ้ยกระตา
อยากกลับไปแต่ใจ
ถอย
อยากกลับไปแต่ใจได้กินลูกไปแต่ใจ
ไก่เด้อเจ้า เห็นบอกเขา ออกข้าวกันน่ะ
อย่าตาย
เหยียบตายเด้
ตายเลย เป็นตาตั้งแต่สู ขโมยขโมยบ้าน
ขโมยขโมยเทใส่กระตาให้แม่มันนะ
กินก้อนกินหมดแล้วกินก้อนนี่ ดีตาตัวดีไงโตมาก
ใจเอ้ย
ครับกินแบบบอลถามผู้ใดเลยถามเขาบ่หนึ่งถามจากเขาบ่หนึ่ง
จอย
ถาม
จอยมันต้องโยนให้มันทีละหน่วย
ถามมันเบิ่งว่าถามยายมันเนี่ยถามยาย
มีเงินจ่ายเขาไหมเนี่ย มายืนกินของเขาเนี่ย ฮะ
บอกแม่รู้เลย
ไปบอกอีแม่จ๋ามาจ่ายให้เด้อเด้อ
แม่น้องอยู่ไป
แม่จ๋าแม่นุ่งน่ะเจ้าของน่ะ
ลูกจับรักเขาเป็นไง
หลุดเหรอ ถึกเหือหรือมันหลุดนี่ ไปยังไง แซ่บบ่
ว่าเป็นเขาว่าเป็น
แซ่บเท่าล่ะแซ่บ
อย่าบอกแห้งอย่าบอกแห้ง
อืม กินอย่างเดียวเด้ออย่าเหยียบอันตะกะซ่าเขาเด้อ
อย่าบอกแห้งผมบอกว่ายายจะดี
กินแน่ละพี่น่ะ ไม่ได้ไหนไม่ไปตั้งรักไหม
อย่าบอกแห้งยันยายดี
เอาไปให้ป้ากินนะหวะ
โอ้ยก็สิคมคู่ละสิหาคมคู่ละ
นี่เด้อแม่แม่ลูกชายหมู่เจ้า
ใครใครบ่ได้
ขโมย ขโมย วังเศร้าก็ขโมยหน่อย ขโมยหน่อยนี่ก็ขโมยดีคือกันเด้นี่ขโมยหน่อยนี่ ขโมยหน่อยนี่กำลังเอาของของหันนี่ก็เลยเอาพี่ของว่าเทือ หรือ เออขโมยหน่อยนี่นะ ขโมยหน่อย นี่ก็รักดีได้นี่เจ๊จ้อยนี่ พุ่นทางพุ่นไปใส่อีกนั่น สิไปลักหญ้าได้บัดนี้ กินผลไม้เสร็จสิไปหาลักหญ้าที่บัดนี้
ขอเข้ามาแล้วเด้อบัดนี้
ว้านเข้าคอกเลยเข้าคอกเลย เข้าคอกเลย อิ่มไป พุ่น เบิ่งกันเจ้าของผลไม้เพิ่นนั่งยิ้มอยู่พุ่น ว่าลูกเพิ่นรักได้
โอ้แม่มารับผิดชอบเด้อ ลูกผู้ใดอ่ะ ใครให้บ่ได้ให้มารักกินของกันจนมื้อ โอนมาเด้อการลูกเจ้ารักอ่ะ ไปจับทะเบียนทะเบียนเสือได้
ทางนี้ว่าเอาออกแน่นี่เดข่าวมาแล้วนี่ เปิดประตูแน่
ค่าไอ้สาวคนอีสานเลยนะ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับผมกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ